มาบัดนี้อันมาเว้าบนบ้านเฒ่ายากับหลาน แต่ลูกชายตายป่านับว่าหลายปีแล้ว ครอบว่ามันเป็นไข้หลายปีบ่ฮู้สวง อยู่ต่อมาก็เลยมุดหมอดเมียนตายจ่อยเม่นบ่ยัง เหลือแต่แม่แจ่มเจ้าเนาอยู่กับหลานทรมานเหลือหลายครอบทุกข์จนหน ลาเอ้ยพาน้องกินข้าวกินน้ำแล้วพาน้องไปโรงเรียนเด้อลูกมันสิสวยเด้อ แล้วก็เมียนพระเขาให้ยายแน่เด้อลูกเด้อ
รองเท้าก็เก่าเก่าขาดขาด ยามใดปู่ยายจะซื้อให้ใหม่
บ่เอาน่าบ่เอาน่าอย่าจ่ม มันสิเฒ่าก่อน ปะ ฟ้าวไปโรงเรียน ยายผมไปโรงเรียนกันเด้อสวัสดีครับ
เออลูกอ่ะเอานี่เงินปันกันคนละห้าบาทเด้อลูกเด้อ
มื้อวานนี้แม่เราไปตลาดซื้อเกิบมาให้เรา
คู่ละจักบาทล่ะ
คู่ละสองร้อยสามสิบบาท
แม่เราก็ซื้อให้คือกัน ส่ำกันเลย คู่ละสองร้อยสามสิบบาท สี่ขนแฟ้มมาเร็วเร็วแหน่ จะได้เสร็จเร็วเร็ว
เอาเด้อ
ตายังอยากได้เกิบใหม่อีกอยู่บ่
อยากได้จ้ะอ้ายซี หมู่เขามีกันหมดแล้ว ขอเงินยายได้บ่อ้ายซี
บ่ได้ดอก ยายต้องเอาเงินไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้เรากิน ปะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ของตามีสี่สิบบาท
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ของอ้ายมีอยู่ห้าสิบบาท
รวมกันเป็นเท่าใดอ้ายซี
เป็นเก้าสิบบาท
เฮ็ดจั่งใดมันจะพอซื้อเกิบ
เราต้องหาเพิ่ม
ลงมือเลยอ้ายซี
อ้าวสิบห้าโลครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายสิพาไปซื้อเกิบ
จ้าอ้ายซี
หืม เก่ากะยามันเถอะลูกว่าแต่มีเงินซื้อขนมกินเก่ากะยามันดอกยายสิหาเงินซื้อใหม่ดอก
ยายยายผมมีของมาฝากยายครับ
แต่อีหยังล่ะลูกลาขึ้นมา มาเนี่ยมา อ้าวเสื้อตัวนี้ไปเอาเงินใส่มาซื้อเสื้อละลูก
ที่แรกน้องตาอยากได้เกิบ พวกผมก็เลยพากันเก็บเงิน บัดที่นี้น้องตาเปลี่ยนใจก็เลยไปซื้อเสื้อให้ยายครับ
โอ้ยไปซื้อให้แม่หยังลูกหลาก็บ่ซื้อเกิบพี่น้องไปซื้อให้แม่จัง แม่น้องจังไดก็ได้ลูก จะซื้อให้แม่เถอะเสื้อผ้าก็มีพอใส่อยู่ซ้ำนี่ก็ไม่แล้วบ่ต้องไปซื้อของจังสิมาให้แม่ดอกโอ้ยว่าจะซื้อเกิบให้น้องก็บ่เป็น ตาสิได้ใส่เกิบซะบ่ลูกหลา
มีวิธี หาเกิบใหม่ให้น้องได้อยู่ครับ นี่ละตาวิธีการหาเกิบใหม่ของเฮา
จ้าไอซี่
หลานก็ยังน้อยน้อยหูจักตอบแทนคุณ จังแม่นบุญของเฮาเลื่อนคนทางขาย มีหลานสาวหลานชายนั่นก็บ่เคยขานการงานมันตั้งโต นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าคนบ่มีพออยู่กับยายมาแต่น้อยเด็กคอยเว้าโอ้